อ๋อนี่ไงต้นไม้รูปหัวใจอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โห โอเคไป นี้ทางเข้าก็จะเป็นทางหินกรวดนะครับไม่ต้องกลัวครับปลอดภัย ถึงแล้ว วิวสวยมากเลยโอ้โห สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้เปิดคลิปกันในทาง ชุมชนหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้วันหยุดนะครับ เลยมาเที่ยวกันที่เนินมะปรางครับ <laughs> พอดีวันหยุดอยากพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ ผ่อนคลายกัน พอดีเห็นมีร้านหนึ่งเปิดใหม่ที่เนินมะปรางนะ ก็เลยอยากมาครับ ดูน่าสนใจแล้วคนเยอะมากๆเลย แล้วประกอบกับว่าไม่ได้มาโซนแบบโซนบ้านรักไทยนานแล้วด้วยครับ มาครั้งสุดท้ายก็ตอนขับผ่านตอนกิจกรรม Rider Night ช่วงมกรานั่นแหละครับ แต่ตอนนั้นก็แค่ขับผ่านเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขามีรีสอร์ทมีบ้านพักสร้างใหม่เยอะเลยนะ มีคาเฟ่ดีๆด้วยแต่ ก็เลยรู้สึกอยากมาพักผ่อนที่นี่กันครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วเนาะ อากาศมันดีมากเลยครับ <laughs> เลยอยากมา relax กันสักหน่อย <laughs> เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะพาไปดูร้านอะไรกันครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านรักไทยแล้วนะครับ มาถึงทิวเขา บ้านรักไทยแล้ว เป็นถนนที่วิ่งบนเขานะ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะทำ ไร่ยางกันนะครับ <laughs> แล้วเป็นทางชุมชนนะ ก็ระมัดระวังด้วยครับ ถนนสองเลนเลย แต่พอขึ้นมาปุ๊บเย็นเลยครับ ขี่รถบนเขา ที่นี่คือเขาจะเป็นอีกโซนหนึ่งที่อยู่ติดกับเนินมะปรางนะ อยู่ใกล้ๆกันครับ เป็นโซนเดียวกัน เนินมะปรางเขาก็จะมี 2-3 ฝั่งเหมือนกัน ที่นี่ก็คืออยู่อีกปีกหนึ่งครับ เนี่ยครับสวนยางเต็มสองข้างทางเลย ถ้าเป็นพื้นที่ชุมชนนะ ก็จะมีป้ายเตือนการใช้ความเร็วอยู่เรื่อยๆนะครับ
Go and follow your heart. Doesn't matter how far.
อากาศโคตรดีเลยครับทุกคน เย็นมากเลย ข้างหน้าก็เหมือนจะมีเมฆฝนมาแล้วครับ แต่เย็นจริงๆ
There is so much love to
ใส่ถุงมือนี่รู้สึกว่าเย็นถึงในข้างในเลยครับ
When you came to me,
เราใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตชุมชนแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาในทางชุมชนแล้วนะครับ เป็นทางลัดเลาะสวนยางครับ เป็นทางชาวบ้านใช้ในทางการเกษตรละ ใกล้ถึงแล้วครับ
It's you and me on this beautiful day. I'm smiling, holding on to your tight.
เห็นละเห็นละ
Guess the hearts cannot lie.
โอ้โห
And it feels so
รถบรรทุกยาง
it's like your love has gotten
อืม รถบรรทุกยางมันเยอะเนาะ
Doesn't matter how
โอ้โหต้องเข้าไป <laughs> นี่ไงถึงแล้วโรงกาแฟเรา อ่า อ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้ว จุดชมวิวดีเจน้องใหม่ ตั้งชื่ออ๋อนี่ไงต้นไม้รูปหัวใจอยู่ตรงนี้ <laughs> อืม <laughs> อืม ถึงแล้วทางเข้า ถนนดีๆหน่อย ไทยอยู่โอ้โห โอเคไป โอ้โห นี่ทางเข้าก็จะเป็นทางหินกรวดนะครับ ไม่ต้องกลัวครับปลอดภัย
You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day.
ปลอดภัยครับปลอดภัย
You know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever.
ปลอดภัยครับตรงนู้นก็เป็นทางปูนแล้ว
All day, oh yeah, all
ถึงแล้วถึงแล้ว
Let you know that you're my boy. The one to show me if we're together.
ถึงทางปูนแล้วครับ
As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day.
ถึงแล้ว วิวสวยมากเลยโอ้โหถึงแล้วครับทุกคนทางเข้าน่ากลัวนิดหน่อยนะ <laughs> วิวดีมากๆเลย <laughs> โอ้มีหมอกมีฝนตรงนู้นด้วย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงกาแฟบ้านรักไทยแคมป์แล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแคมป์ด้วยนะ แล้วก็เป็นรีสอร์ทมีห้องพักครับ วิวดีมากๆเลย แล้วอากาศดีวันนี้เห็นหมอกนะ ทางเข้ามาก็จะลุยๆหน่อยนะ นี่ครับนี่วิวดีมากทุกคน จะเห็นแบบทิวเขาบ้านรักไทยครับ วันนี้อากาศดีครับครึ้มๆเหมือนช่วงหน้าฝนเนาะ ข้างล่างเขามีแกะด้วยนะครับ มีแกะให้เราลงไปเล่นไปถ่ายด้วย ข้างบนก็ตรงนู้นก็จะเป็นร้านโซนร้านกาแฟเขานะ เนี่ยแล้วก็จะมีที่พัก ที่พักก็จะเป็นบ้าน <laughs> เป็นโดมครับ เป็นโดม แล้วก็มีเป็นบ้านเป็นหลังก็มีนะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวแล้ว ที่พักเขาก็เริ่มมีคนเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปทานกาแฟกันนะครับ นี่นะครับ นี่ Welcome to รักไทยแคมป์นะครับ เป็นโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปกันครับ ถ่ายกันไปถ่ายกันมา <laughs> ก็เป็นสไตล์คาเฟ่ที่อยู่บนเขานะครับที่นั่งดีบรรยากาศดีนะ มีเสียงลมตลอดเลย <laughs> มีที่นั่งเยอะนะครับเนี่ย มีที่นั่งแบบข้างในที่เป็นห้องแอร์นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะ อากาศมันเย็นครับ แล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารนะ ตรงนี้ก็นั่งได้หมดเลย โอ้ ตรงนู้นมีทางเดินลงไปข้างล่างด้วยไปที่พัก ทำทางเดินซะสวยเลย เดี๋ยวเราสั่งกาแฟกันก่อนนะครับ โอ้ มีเค้กด้วย มีไอติมมูสด้วย อ๋อ เมนูวันนี้เป็นชา นี่เป็นเมนูกาแฟนะครับ เดี๋ยวสั่งกาแฟกันก่อน
เอาอเมริกาโน่
โอ้โห อันนี้มุมออกมาเลยนะคะ อุ๊ย ร่วง <laughs> อันนี้เป็นคิวเรา <laughs> ตกบันไดเมื่อกี้ อันนี้เป็นคิวเรานะครับ คิว4เขาบอกว่าไม่นานนะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับ นั่งนอกนั่งใน <laughs> นั้นทางลงไปที่พักเขา ตรงนั้นมีที่ว่างเลย นั่งตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวเรานั่งกัน วางข้าววางของกันก่อน นี่ครับ ขอบคุณนะครับ
อเมริกาโน่เย็นหนึ่งกับเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งนะคะ
มาแล้วครับ กาแฟ กาแฟ <laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมา นี่ รัก อะไรนะ รักไทยแคมป์เหรอ <laughs> โอ้ย อากาศดีมาก ลมกำลังพัดเลยครับ ที่นี่เขามีอาหารด้วยนะครับ อาหารก็มีหลายเมนูอยู่นะ แต่ของก็จะราคาสูงนิดนึงนะ ตามภาษาร้านในสถานที่ท่องเที่ยวครับ แต่วิวดีจริงครับเนี่ยลมพัดมาตลอดเลยเย็นๆด้านนู้นก็เห็นหมอกด้วย โอ้ยอากาศสบายมากเลยครับ ตอนนี้นี่คือมีหมอกลงไกลๆนะฟินมากเลยแล้วมีลมพัดเข้ามาตลอดเลยครับ อยู่บนเขานะแต่ไม่ร้อนเลยครับทริปนี้มาที่นี่เนี่ยวันเกิดคุณเชอรี่เลยนะฮะ <laughs> เลยมา Happy Birthday พักผ่อนชิลๆกันครับ ที่นี่นี่คือตอนนี้เป็นที่ที่นิยมมากเลยนะในพิษณุโลกแล้วก็ในเนินมะปรางตรงนี้เป็นจุดเช็คอินใหม่เลยนะครับ ที่ฝั่งเนินมะปรางเองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้จะพาไปดูกัน แล้วก็บริเวณนี้บ้านรักไทยจะมีจุดแคมป์กางเต็นท์แล้วก็รีสอร์ทเกิดใหม่เยอะนะเพราะว่าอย่างที่เห็นคือวิวภูเขาเขาค่อนข้างดีนะ แต่ราคาที่พักก็มีหลายเกรดนะมีแพงๆเลยก็มีครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะเผื่อผมจะมาถ่ายทำเพิ่มหรือจะมาหาข้อมูลให้นะครับถ้าสนใจในการท่องเที่ยว ในละแวกบ้านรักไทยนี้นะครับเขาอยู่ใกล้ๆกับเนินมะปรางเลยครับกำลังจะบูมมากๆเลย เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปที่อื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับที่นี่ก็เพิ่งเปิดเนาะ หลายๆอย่างก็กำลังจะ เตรียมพร้อมอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ยิ่ง หลายๆอย่างเขาก็กำลังค่อยๆเตรียมพร้อมอยู่นะเขาจะมีน้องแกะให้เล่นด้วยนะ ตอนนี้กำลังแบบว่ามีน้องแกะทยอยเข้ามาอยู่แต่จริงๆก็ลงไปดูได้นะอยู่ตรงข้างล่างนั่นเองครับ คิดว่าถ้าที่นี่เปิดกันเต็มที่แล้วเนี่ยน่าจะคึกคักยิ่งกว่านี้อีกนะนี่ขนาดเขาเพิ่งเปิดไม่นานนะผมอยู่แป๊บเดียวเนี่ยคนขึ้นมาไม่หยุดเลยนะครับเนี่ยวันนี้ อีกหน่อยนี่เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของพิษณุโลกของเนินมะปรางโซนบ้านรักไทยได้แน่ๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากให้เราพาไปเที่ยวไหนหรืออยากพาไปรู้จักในละแวกบ้านรักไทยเนินมะปรางมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันเรื่องราวสนุกๆคลิปต่อๆไปนะสวัสดีครับ